สำหรับเขต 5 นะครับ พรรคได้เสนอชื่อนายสินิต เลิศไกรนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนายสินิต เลิศไกรไม่ได้มาอยู่ณที่แห่งนี้นะครับแต่มันไม่มีผลอะไรเพราะว่านายสินิต เลิศไกรได้ไปเขียนใบสมัครไว้ที่พรรคเป็นที่เรียบร้อยคือเจ้าตัวประสงค์ที่จะลง ขอพูด 248 ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
อำเภอพุนพินนะคะแล้วก็เป็นล้านของสสสมชาติปณิธรนะคะวันนี้ ก็กำลังลงพื้นที่นะคะทุกวันก็ลงพื้นที่อยู่ตลอดนะคะเพื่อที่จะ เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องนะคะในเขตที่7
นะครับ เรียงกันมือดังๆได้เลยครับพี่น้อง รอบรรยากาศเป็นกันเองนะครับดูเป็นกันเอง
อย่างน้อยก็สองประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็โดยสายเลือด ของคนจังหวัดเดียวกันและประการที่สอง แกสำคัญมากไปกว่านั้นก็คือว่า เรารวมสายเลือดของพรรคประชาธิปัตย์ครับ พี่น้องครับช่วงนี้ ก็ต้องยอมรับความจริงว่าการเมือง เริ่มถอยหลัง ไปสู่การเลือกตั้ง มาเข้าทุกทีครับ แล้วก็ช่วงระยะเวลา3 วัน คือวันที่ 25 26 และ 27 ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ทั่วประเทศ ก็อยู่ในฐานะวันนี้กับกำลังรอรับความ รับรอง จากบรรดาสมาชิก ในสาขาและตัวแทนจังหวัดในจังหวัดนั้นๆ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เรากำลังทำ primary คือก็รับการรับรอง จากบรรดาสมาชิกคือท่านทั้งหลายครับ วันนี้อย่างน้อยที่สุด 130 เขตเลือกตั้ง ในประเทศไทย กำลังทำเหมือนกับเราทำวันนี้ครับช่วยกรุณาปรบมือให้กำลังใจ 130 เขตเลือกตั้งทั่วประเทศ 400 เขตเลือกตั้ง ทำ3 วัน 9 วันนึงก็ตกประมาณ130 เขตเลือกตั้ง ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านสมาชิก
ยิ้มหน่อย ยิ้มตัว